สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Bung Faii นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำบุญ แต่ ทำบุญในกรุงเทพ เราตอนนี้เราอยู่ที่วัด เราลืมชื่อวัดอะวัดราชนันอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้คือเราขึ้นมาชั้น2นะคะ ถ้าใครจะเห็นว่ามันจะเป็นวัดที่เป็นทรงสวยๆอะนั่นแหละ เวลาขับรถผ่านก็จะเห็นโอ้ โหสวยมากอุ้ย ไม่ได้ดู อันนี้ชั้น2นะคะ เราขึ้นมาชั้น2อยู่ ไม่มั่นใจมีกี่ชั้นว่าแต่มันเยอะอยู่นะ แต่เราก็จะเดินไป ไหว้พระก่อนปีใหม่ จริงๆก็ไม่ได้อยากทำคลิปนะ แต่แบบ มัน มาถึงทั้งทีอะ อันนี้ชั้น2เดี๋ยวเราจะเดินดูนะคะไอ้ตรงนี้มันเป็นแบบ เข้าไม่ได้ มันจะเป็นซอกเป็นซอกเห็นไหมทุกคน เป็นซอก อันนี้วัดแรกนะคะที่เรามาทำบุญ ส่วนตรงนี้เป็นชั้น3ค่ะ แต่ว่าเป็นแบบเดินจงกรม ทุกคนดู สวย วันนี้มันมีงานนะคะ ในโบสถ์เราก็เลยไม่ได้ไปถ่าย เราก็เลยมาถ่ายที่นี่ ตรงนี้แทนเราก็เลยขึ้นมา ส่วนชั้นนี้เป็นชั้นที่นั่งสมาธินะคะ เรามาอยู่ชั้น5นะคะ เพราะว่า ชั้น6คนถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็ไม่มีทางให้เดินผ่านเลย ถ่ายจนไม่มีทางให้คนเดินผ่าน แต่ก็น่าค่ะ เผื่อแบบอาจจะมาครั้งเดียวอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเราก็จะไปวัดต่อไป แต่ไม่รู้จะวัดไหน ที่นี่วัดเยอะมาก มองจากตรงเนี้ยเห็นวัดสุทัศน์เลยอะ แล้ววัดตรงเนี้ยอยู่ติดกับวัดอีกวัดหนึ่ง อยู่ใกล้วัดภูเขาทองมากทุกคน แต่ว่าภูเขาทองเดินเหนื่อยมากเลยอะ เราจะไปดีไหม ขอคิดดูก่อน ตอนนี้เราเข้ามาอีกวัดหนึ่งแล้วนะคะ ลืมชื่อว่าวัดอะไรเหมือนเดิม เพราะว่าเราเข้ามาตรงที่ไม่มีป้ายบอก โอเค เราก็แค่มาทำบุญแป๊บๆแล้วก็ไป เฮ้ยเป็นแผล แมวไปเอาแมวเป็นแผลอ่ะ แมวไม่รู้อะไรมา แมวเป็นแผล แมวเป็นแผลทุกคน ให้เกาใหญ่เลยทีนี้ ทุกคนเราเคยมาแล้วนะ มันมีคลิปหนึ่งอะแต่เราไม่จำไม่ได้ว่าคลิปอะไร เคยมาแล้วแต่ว่าจำไม่ได้จริงๆ แต่ว่าเราก็จะมาไหว้ใหม่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไหว้พระมานานมาก อันนี้ก็คือพระ52องค์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน อันนี้เราไม่กล้าเข้านะ เพราะว่าเขาบอกว่า ไหว้พระในวิหารติดต่อเจ้าหน้าที่ เราก็เลยยืนไหว้ข้างนอก เดี๋ยวเราก็จะไปวัดต่อไปกันเลย และแล้วเราก็มาวัดภูเขาทอง แต่ดูลักษณะแล้วเราอ่ะขึ้นไม่ไหวแน่นอน เพราะว่ามันเหมือนขาจะสั่น อันนี้คือวัดที่3นะคะ เราก็เลยจะหาทำบุญข้างล่างเอา ทำบุญล่างเอาดีกว่า ที่นี่มีร้านเช่าชุดไทยด้วย เมื่อกี้วัดเมื่อกี้ก็มีนะ ใครอยากเช่าชุดไทยถ่ายรูปก็ดีมากเลยแหละ สวย อยากได้รูปภาพไปเยอะ 359 เริ่มต้น เรามาขึ้นรถเมล์นะ แต่ว่าเราใช้ HOP เพราะว่า วันหนึ่งอะ ขึ้นรถกี่รอบก็ได้ แต่เสียแค่ 40 บาท เราไม่ได้เข้าทุกคน วันนี้ต่างชาติเยอะมาก แล้วแถวยาวมาก เราก็เลยจะมาทำบุญข้างนอกนะคะ อันนี้คือ วัดโพค่ะ ข้างๆก็คือวัดพระแก้ว แต่เราไม่ได้เข้านะ เหมือนเขาปิด เพราะมีพิธีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะทำบุญข้างๆนะคะ โอ้ยต่างชาติเยอะค่ะ เหมือนเขาตรวจตั๋วด้วยละมั้ง เราถ่ายข้างนอกนะ เราเข้ามาทาง โบ๊ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ตรงนี้เป็นวัดอรุณ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่าคนเยอะมาก คือต่างชาติต่อแถวกันเยอะมากเลย ไปไม่ไหวแล้วอะทุกคน ได้แค่4วัด เพราะว่าไปต่อไม่ไหว ร้อนมาก ก็คือแบบปุบปับเลยอะว่าจะไปวัด ก็เลยฝากช่องเราด้วยนะคะ ถึงแม้ จะไม่มีอะไรก็ตาม เราเล่นเดี๋ยวเราก็จะไปปากคลองต่อ แต่ว่าเราขอจบคลิปแค่นี้ก่อน